โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มจากเอกสารของตำรวจก่อนนะ ผู้หญิงคนนี้
Ah, yes.
มีชื่อว่าเซเมนธาบาร์
Samantha Barker.
เกอร์
I remember. There's probably gonna be a lot of talk about this.
ตำรวจเห็น ศพเธอที่อพาร์ตเมนต์ของเธอเอง
Found in her own apartment August
เนื่องจากเพื่อนของเธอไม่สามารถติดต่อเธอได้ในหลายวันก็เลยมีคนโทรไป
Officers reported that concern for the deceased
ตามหา แล้วก็เรียกตำรวจเข้าไปค้นที่บ้าน
reportedly
ที่อพาร์ตเมนต์
contact record for several days.
ของเธอ แต่ก็ดูแปลกนะ
In questioning,
เพราะว่าเพื่อนของเธอที่ ถึงแม้ว่าจะ
Friends admitted that Samantha's last days before losing contact seemed
ติดต่อเธอไม่ ได้หลายวัน ก็ยังดูสดใส happy นะยังดู happy relax หลังจากที่เธอเปิดตัวอัลบั้ม
extremely happy and relaxed. After her first album became a commercial success,
แรก ก็น่าจะมีปัญหาแบบขาย ได้ไม่ดีละมั้ง
she was hit creative drought.
หลังจาก นั้นเธอก็
She suffered panic attacks and severe sleep problems.
เลยกลายเป็นโรค panic ไป แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับ ก็เลยต้องมาใช้ยา เพื่อให้นอนหลับให้ได้ ยาจากในรูปเนี่ยมันก็จะเป็นยา phenobarbital นะ ถ้าในปัจจุบันก็คือจะเป็นยากลุ่มยากันชัก ต่อมาก็เหมือนเดิมนะ ต้องถ่ายรูปศพไว้ แล้วก็ถ่ายรูปรอยโรคต่างๆไว้แต่ละจุด ในส่วนของคอจะเป็น ลักษณะรอยคล้ายๆ
Sophie was unable to strongly
เหมือนโดนเชือกหรือว่าอะไรสักอย่างที่เป็นสายรัดคอ มีรอยดูช้ำเลือดช้ำหนอง
Some kind of tense.
ตรงตำแหน่ง รักแร้ฝั่งซ้าย ซึ่งดูเหมือนจะเป็นแบบการโดนกระทบกระแทกหรืออะไรสักอย่างที่แบบทำให้เกิดการช้ำขึ้นมาได้ ส่วนตำแหน่งนี้ดูเหมือนจะเป็นรอยช้ำที่อาจจะเกิดจากการกระแทกจากภายนอกก็ได้ หรือไม่ก็ อาจจะเป็นปัญหาของอวัยวะภายในที่ทำให้เกิดความเสียหายจนมาถึงผิวหนังภายนอก มีแผลพุพองจำนวนมากทั้งตำแหน่งเท้า แล้วก็ตำแหน่งของมือด้วย ซึ่งมันอาจจะเป็นแผลที่ มีการบวมจนมันแตกออกมา เขาบอกว่าแผล blister เนี่ย หรือว่าแผลพุพอง
Such blisters usually appear after
อาจจะ เกิดจากสาร พิษพวกบาร์บิทูเรต
Here's something interesting.
ซึ่งไอยากลุ่ม barbiturate เนี่ยมันเป็นยากลุ่มยาสลบ
The skin of the deceased is covered with various blisters, some of them punctured.
แล้ว clinical sign ที่มันเด่นๆน่ะ ก็อาจจะเป็นลักษณะแผลคล้ายๆนี่แหละ ซึ่งยากลุ่ม barbiturate เนี่ย มันก็จะเป็นยาที่เราเจอในเอกสารที่เราเจอขวดยาที่บ้านของเขา ก็เป็นยา phenobarb ที่เราน่าจะสงสัยว่าอาจจะมีการกินยาแบบ overdose เกินไป ส่วนแผลที่ตำแหน่งหน้าท้องอาจจะเกิด จากการโดน
It's difficult to say what causes
ทุบตีก็ได้ หรือว่าอาจจะมีพวก internal bleeding หรือไม่ ซึ่งแปลว่า
internal
เป็นการที่เลือดออกจากภายใน
Although it's easier to lesions on your feet,
แผลที่เท้า มันก็จะคล้ายๆกับแผลที่มือ แผลที่คอดูเหมือนจะเป็นแผลที่เกิดจากการโดนผูกหรือว่ารัดโดย
The deceased indicating that strangulation may
เชือกหรืออะไรบาง อย่าง
cause of death.
อาจจะเป็นจากการแขวนคอก็ได้
Given the condition of the deceased,
ส่วนแผลตรงไหล่ซ้ายก็ดูช้ำเลือดช้ำหนองอาจจะเกิดจากการโดนโจมตีหรือว่าถูกทำร้ายก็ได้ จากใครบางคน
Perhaps the result of iron deficiency.
ซึ่งไม่รู้ใครก็ไม่รู้ ขั้นแรกนะ คือเราจะต้องใช้ UV light
UV light
หรือว่าแสง UV เนี่ย
traces.
มาสแกนให้ทั่วร่างกายก่อน
As I do.
คือเราก็พยายามไปหานะว่าในการชันสูตรศพอะเขาใช้ UV light ทำไมวะ
So,
ก็เจอมาว่า
that
UV light อะคือมันจะทำให้สารบางอย่าง หรือว่า fluid ของเหลวบางอย่างของร่างกายมันส่องแสงเรืองแสงขึ้นมา ซึ่งอี fluid ที่ว่าเนี่ยมันก็คือ semen หรือว่าน้ำของผู้ชายนี่เอง ซึ่งเป็นการแยกว่าเหยื่อผู้นี้ถูกข่มขืนมาหรือเปล่า
Better check for release.
ต่อไปเป็นการ test rigor mortis นะ ซึ่งเป็นการ test ว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตนานเกิน 72 ชั่วโมงหรือยัง ก็ผล test ก็เป็น positive ก็คือน่าจะเสียชีวิตมานานมากแล้ว ก็คล้ายๆกับ
The
เคสเมื่อวาน
after yesterday,
ที่แจ็คได้ทำการ ทดสอบไป
you should know what this means. Since we don't have a definitive lead, we won't send
ก็ ต่อไปก็จะเริ่มจากการ
case
ดู internal organ
So, I'm starting the internal inspection.
ก็ คืออวัยวะภายในนั่นเอง เราจะเริ่มผ่าศพแล้วนะ ดูเหมือนว่าพอเราเปิดผ่าออกมาแล้วอ่ะ ก็คือจะไม่ได้เจอว่ามี internal bleed หรือว่าเลือดออกจากภายใน ซึ่งการถูกทำร้ายหรือว่าการโดนกระแทก จนทำให้เสียชีวิตอาจจะไม่ใช่
Sometime
ประเด็น
It doesn't take much. My
แต่แอลกอฮอล์ก็ยังตัดออกจากประเด็นไม่ได้ เดี๋ยวเราจะต้องเก็บตัวอย่าง
The bladder.
ไปเพื่อ test
Analysis will rule out
ปริมาณแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดนะ
alcohol poisoning as the cause of death.
แล้วเราก็เอาตัวอย่างที่ได้มามาปั่นใน centrifuge เหมือนเดิม แล้วเราก็เอาตัวอย่างอะมาดูด ใช้ pipette ดูดเอาส่วน supernatant หรือว่าส่วนข้างบนน่ะเพื่อไปทดสอบกับเครื่องโครมาโทกราฟีหาปริมาณแอลกอฮอล์ ผลแลบออกมาพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ที่สูงเกินปกตินั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นสาเหตุที่น่าจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิต
Deceased did consume alcohol.
พอเราตัดปัญหาเรื่องแอลกอฮอล์ออกไปได้อะอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องตรวจก็คือ
Barbiturates in the
หา barbiturate ในร่างกาย เดี๋ยวเราจะต้องเก็บตัวอย่างจากหัวใจแล้วก็ตรงตับไปทำแลบอีกทีหนึ่ง
Perhaps it's a slight or drug-induced damage.
เดี๋ยวลองเอาตับออกมาดู ก็พบว่าไม่มีรอยโรคอะไรที่ดูเด่นชัด
May also be the result of 100 grams.
เดี๋ยวเราจะเอาตับไปชั่งน้ำหนักกัน ก็น้ำหนักทั้งหมด 1,300 กรัม หรือว่า 1.3 กิโลก็ดูขนาดใหญ่กว่าตับปกตินะ
No steatosis or cirrhosis. The liver is actually
ต่อไปเราจะผ่าภาคตัดขวางของตับมา ก็พบว่าไม่ได้ มีไขมันพอกตับหรือว่า
The liver appears to be healthy.
ตับแข็งอะไร
The deceased did
ก็ดูค่อนข้างโอเค
The question is
ก็
drugs or other substances.
ตับดูค่อนข้าง healthy ดูไม่ได้มีลักษณะที่บ่งบอกว่าเป็นพิษจากแอลกอฮอล์ ต่อไปก็จะมาดูที่หัวใจกัน
At a glance,
อ๋อ หัวใจ
see signs of
เจอว่ามีรอยโรคที่บ่งบอกได้ว่าเป็น
the deceased is definitely
หัวใจวายเฉียบพลัน
heart attack.
ซึ่งจากอายุของผู้เสียชีวิตอะไม่น่าจะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันได้ด้วยธรรมชาติ อาจจะเป็นจากฤทธิ์ยาก็ได้
Ask woman to go to the
โอเค ผลแลบออกมาแล้วก็ไม่น่าแปลกใจนะ เพราะว่าระดับยา barbiturate ในกระแสเลือดค่อนข้างสูงเลย
Significant
ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้
metabolites of hepatic origin. <sighs>
ต่อมาเราก็จะมาดูส่วนของกระเพาะอาหาร ซึ่งดูจากภายนอกก็ดูค่อนข้าง healthy ดีนะ แต่ว่าเราก็ต้องไปผ่าดูข้างในอีกทีนึงว่ามี content อะไรอยู่ข้างในกระเพาะอาหาร
I see remnants of undigested food
พอเปิดผ่าออกมาแล้วก็เจอ
lungs.
ยาจำนวนมาก
Take this
แล้วก็อาหารที่ยังไม่ได้ย่อยอยู่ในภายในกระเพาะอาหาร
Lesions.
จากเนื้อปอดดูค่อนข้างดำนะ บ่งบอกได้ว่า
There is unlikely to be
ผู้เสียชีวิตมีการสูบบุหรี่ แต่การสูบบุหรี่ของเคสรายนี้ก็ไม่ได้ทำให้ถึงขั้นเสียชีวิต หลอดลมโอเค
Deceased's trachea is normal.
ไม่มีอาหารหรือว่า fluid อยู่ข้างใน
Fluid.
ลำไส้ปกติ
Intestine is normal.
ไม่มีรอยโรคแปลกๆ
Pathological changes.
ต่อมาเราก็จะมาดูสมองกัน ดูจากภายนอกสมองยังปกติดี แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาผ่าดูข้างในอีกที นึง
I need to dissect it on the morgue. As expected,
พอผ่าออกมาแล้วก็พบ ว่าเนื้อสมองดูค่อนข้างดีเลย
deceased's brain is in excellent No discoloration or changes.
ไม่ได้มี ภาวะขาดเลือดของสมอง
There is still
แสดงว่ารอยโรคที่เจอที่บริเวณคออาจจะเป็นแค่แบบรอยผิวเผินมาก
superficial.
แต่ว่าเราก็ต้องมาดูตรงส่วนของไขสันหลังอีกที นึงว่าโดนกระทบกระเทือนด้วยหรือเปล่า
I need
โอเค เราก็ได้ส่วนของ spinal cord มาแล้วก็พบว่าปกติดี การที่เราเจอรอยโรคที่บริเวณคอไม่ได้มีการกระทบกระเทือนถึง nervous system สรุปแล้ว
Cause of
สาเหตุการเสียชีวิตของซามันธาบาร์เกอร์ก็เกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลว
Overdose of barbiturates.
ซึ่งเป็นผลมาจากการใช้ ยากลุ่ม
Traces found on the body suggest
barbiturate ที่ overdose เกินไป ซึ่งก็คือยา phenobarb นั่นเอง
failed attempt to hang herself.
ซึ่งผู้เสียชีวิตรายนี้เขา
The autopsy found no evidence or
พยายามที่จะ ฆ่าตัวตาย
indicating
โดยการแขวนคอในครั้งแรก แต่ว่าก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เขาก็เลยมาใช้วิธีใหม่ก็คือการกิน phenobarb แบบ overdose แล้วก็ทำให้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตในเคสรายนี้ เย่จบแล้วทุกคน วันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อน เราจะมา discuss กัน case by case นะ ก็เดี๋ยวเจอกันเคสหน้า บ๊ายบายจ้า